ชื่อสมศักดิ์โสมาศรีอายุห้าสิบเจ็ดปีครับป่วยเป็น stroke กล้ามเนื้ออ่อนแรงครับผม
ค่ะ เจริญพรค่ะ น้องสมศักดิ์นะค่ะ
ครับ ครับ
ไม่ทราบว่าป่วยเป็นอ่า มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ป่วยตอนอายุห้าสิบห้าครับย่างห้าสิบหกครับ
ทำไมถึงป่วยล่ะคะ รู้ไหม
อืม พอหมอบอกว่าเป็น ไขมันอุดตัน แล้วก็มีเป็นภูมิแพ้แล้วก็มีเบาหวาน เบาหวานตอนแรกตรวจว่าว่าเจอพอมาตรวจตอนครั้งที่สองครั้งที่สามตอนหลังหมอไม่พูดถึงอะไรเลยไม่มีไม่เคยให้ยาเบาหวานมาเลย
ค่ะ
ตอนนี้เป็นแต่เป็นแต่ stroke ครับ
มีอาการยังไงบ้างคะ
stroke คือที่ขวาเนี่ยทั้งแขนขาไปตอนแรกเลยปากเบี้ยว
อ่า
พูดไม่ชัด
ค่ะ
อาหารทานเผ็ดไม่ได้อะไรไม่ได้ คือ ทั้งซี่ขวาเนี่ยไปเลยฮะแล้วก็อาการภายในก็แบบเสียไปเลยฮะร่างกายชำรุดไปเลยอย่างเงี้ย ไม่ปกติแล้วครับ
อ๋อ เป็นมากี่เดือนนะ
ถึงตอนนี้ก็
เป็นตั้งแต่เดือนอะไร
รู้สึกจะเดือนสิงหา
สิงหา
สิงหาอายุห้าสิบห้า
สิงหาปีไหน
ปี
ปีหกเจ็ดเหรอนี่หกแปด
หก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 
ฮะ เป็นมากี่ปีแล้ว
สองปีสองปีเดือนสิงหาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยครบสองปี
อ๋อ อ๋อ สิงหาหกหก แล้ว แล้วไปรักษายังไงล่ะ
ไปลงเป็นปุ๊บก็ไปโรงพยาบาลเลยครับ
ค่ะ
ไปโรงพยาบาลก็หมอให้นอนรอตรวจแต่เช้าจนเย็น นอนอยู่บนเตียงอย่างเงี้ยรอไปจนกว่าจะเข็นไปไหนก็ไม่รู้เขา ถ้าไม่มีเตียงว่างก็ไม่ได้เข้าห้องไปนอนอย่างนั้นนอนอยู่อย่างนั้นแหละ
ค่ะ
อืม
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ ไปละ ไปรักษาโดยวิธีไหนบ้าง
หมอให้กินยาอย่างเดียวแล้วก็ ให้น้ำเกลือ น้ำเกลืออยู่ประมาณห้าหกวัน แต่ก็กินยาได้ว่าต้านเกล็ดเลือด คุมความดันอย่างเงี้ยหมอให้อย่างเงี้ยไม่มีอะไรตัวยาอื่นไม่มีเลย
ค่ะ
ยาเบาหวานที่ตรวจเจอก็ไม่ให้มาเลย
ค่ะ
เพราะหมอก็ไม่พูดถึง
ค่ะ แล้ว กินยามานี่สองปีแล้วเหรอ
มาอยู่ที่นี่เดือนแรกที่หกเดือนเนี่ยนะครับ กินเดือนเดือนแรกยาโรงพยาบาลแล้วก็ไม่กินเลย ผมไม่กินเลย
ตอนที่กินยานั้นอาการดีขึ้นไหมคะ
ก็ทรงๆนะกินครับ
ทรงๆมันเป็นยังไงไหนลองยืนเดินให้ดูหน่อยซิอาการเนี่ย อ๋อ มันเป็นที่ซีกขวาอ่อนแรงเหรอคะ
ซีกขวาครับ
ซีกขวาอ่อนแรง แขน เดินยกได้ไหมอ่าที่เป็นครั้งแรกอะค่ะ
ตอนแรกก็ขยับไม่ได้ยกไม่ได้ไม่มีแรงเลย
ค่ะ ตอนตอนครั้งแรกที่เป็นน่ะ
นอนเป็นผักเลย
นอนกี่เดือนคะ
นอนก็รู้สึก โหเป็นเดือนๆเลยนะครับหลายเดือน นอนแบบ อยู่กับเตียงอย่างนั้นน่ะจะออกไปไหนจะลุกไปไหนทีสองคนหามปีกอ่ะ
และไปไปรักษาไปอยู่ที่ไหนอะตอนที่
<laughs> อยู่บ้านป้าครับ
อ๋อแล้วแล้วใครดูแลล่ะคะ
ก็หลาน ลูกลูกหลานป้าเขาดูเขาช่วยดูให้
อ๋อเหรอคะ
ครับ
ลุกไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้เลย
ตักอาหารทาน
แต่ก็ไม่สะดวกมันจะหล่นหมดอะไรหมดแปรงฟันเองทำอะไรเองไม่ได้ฮะ
ไม่ได้เลยเหรอก็มันมันมันเป็นซีกขวาแต่ซีกซ้ายยก
ที่ปกติผมถนัดขวาครับ
แล้วซีกซ้ายนี่เราตักอาหารไม่ได้ทำอะไรไม่
ตักตักได้แต่มันก็ดันหกเงี้ย อ๋อไม่ถนัด
อ๋อ แล้วก็เดินไม่ได้ด้วย
ใช่ครับ
ต้องนอนติดเตียงเหรอกี่กี่เดือน
จะ รู้สึกจะ หกเจ็ดเดือนนะฮะ
หกเจ็ดเดือนแล้วหลังจากนั้นนะพอ
ค่อยๆขยับได้บ้างอะไรแต่ต้องมีคนประคองเวลาจะลุกจะไปไหนอย่างเงี้ยนะฮะ
อ๋อหกเจ็ดเดือน
ใช้แพมเพิร์สตลอด
โอ้ ช่วยตัวเองไม่ได้เลย
ครับ
อ๋อแล้วแล้วมาช่วยตัวเองได้ตอนไหนล่ะคะ
ตอน ย่างเดือนที่แปดที่เก้าเนี่ยนะฮะรู้สึกเริ่มเริ่มจะขยับได้อะไรได้มั่งแล้วเงี้ย
อ่า
พยายามแบบฝึกช่วยตัวเองไงครับ
ค่ะ
ก็เปลี่ยนแพมเพิร์สเองอะไรเองเงี้ยฮะแล้วก็หัด
อ่า
ค่อยๆเดินไปอาบน้ำเองอะไรเอง
เดือนที่แปดที่เก้าอ่าค่ะแล้วต่อจากนั้น
ตอนครั้งตอนครั้งแรกที่หัดเดินไปอาบน้ำเองเนี่ยล้ม ทั้งนั้นที่หมอบอกว่าห้ามล้มนะห้ามสำลักอาหารแต่ล้ม
ล้มแล้วเป็นหนักกว่าเดิมไหมหรือว่า
ล้มแต่ว่าข้างนี้ลงมันก็ไม่รู้สึกเจ็บเราก็ชาใช่ไหมฮะ
อ่า
แต่ก็ไม่เป็นไม่เจ็บอะไรไม่ไม่ได้หนัก
ก็ไม่รู้สึกอะไร
ฮะ
ค่ะแปดแปดเก้าเดือนเนาะ
ครับ
และต่อจากนั้นนะคะรักษารักษาด้วยอะไร
ก็กินยาอย่างเงี้ยเขามานวดมามานวดอาทิตย์ละครั้ง กายภาพบำบัดทางโรงพยาบาลมีมาให้ก็เดือนละอาทิตย์อาทิตย์ละครั้งนวดท่าเดิมๆอย่างเงี้ย ครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีก็อย่างนี้อย่างนี้ หมอนัดทั้งหมดยี่สิบครั้งแต่มาไม่ครบหมอมาแค่สิบสิบสามครั้งแล้วก็หายไปเลย
หมอ
นวดเสร็จก็อย่างนั้นน่ะ
หมอก็มารักษาที่บ้านเหรอ
ทีมกายภาพบำบัด
อ๋อที่กายภาพอ๋อเราไปไปรักษาที่กายภาพบำบัด
อ่า เขามาที่บ้านนะฮะ
ที่บ้านเหรออ๋อมาดูแลถึงบ้านเลย
อ่าฮะ ครับ
อ๋อดีเนาะค่ะแล้ว แล้วต่อจากนั้นยังไงล่ะคะ
พอทีมกายภาพไม่มาแล้วผมก็ ออกกายภาพเองเหลืออาจเดินมั่งเท่าที่เราจะทำได้ครับ
แล้วเดินได้ไหม
ก็ใช้ไม้เท้าก็เดินแก๊กแก๊กแก๊กอย่างเงี้ย
อ๋อหัดหัดเดินเองค่ะ
ครับ
แล้วทำไมถึงมาที่พุทธรักษานี้ได้ล่ะคะ
พอดี แม่ชีไปเห็นว่าป่วย
แม่ชีอะไรคะ
แม่ชีอบ มา
อ๋อค่ะ
ก็เลยบอกว่าที่นี่เป็นยังไงเป็นอาการอะไรยังไงรักษายังไงแม่ชีก็อธิบายว่า เราต้องมา ตอนแรกมาก็ไม่รู้อะไรเป็นรักษาแบบไหนก็
มาตั้งเมื่อไหร่คะ
มารู้สึกจะเดือนกุมภายี่สิบเจ็ดกุมภาครับ
กุมภา
ปีนี้แหละต้นปีนะฮะ
อ๋อหกแปดเนี่ยนะ
ครับ
ค่ะกุมภาหกแปดแล้วเป็นยังไงคะมามาถึงแล้วได้
ก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยคือแบบ เขาเขาพาให้ทำอะไรก็ทำนะฮะ
ค่ะ
แต่มาเจอเขาบอกให้รักษา กับหลวงพ่อเนี่ยยาไม่ต้องกินนะแรกๆก็กินแอบกิน
ค่ะ
ถึงหลวงพ่อไม่อยู่แต่ก็แอบกินกลัวกลัวเราคนอื่นจะว่าได้อย่างเรา เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาหรืออะไรอย่างเงี้ยยังไม่แข็งแรงก็เลย
ค่ะ
ต้องต้องกินอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะแล้วเป็นไงบ้างคะพอมามาที่นี่แล้วพุทธศาส
ตอนแรกก็ยังแบบฝึก ศาสตร์หลวงพ่อยังไปไม่ถูกทาง
ค่ะ
ลองซ้ายลองขวาลองผิดลองถูกก็ยังไม่ถูกทางต้องมาเจอหลวงแม่นี่แหละครับ
อ๋อมาเจอแม่แม่ทิพยานีเนี่ยนะคะที่มาสอนให้
ครับ ครับ
สอนวิธีปฏิบัตินะคะ
ถ้าถูกถูกทางแล้วก็เลยเออ มีกำลังใจขึ้นนะฮะ
ค่ะ แม่ทิพย์ได้สอนเรื่องอะไรบ้างล่ะ
แม่ทิพย์สอนเรื่อง ภาวนาฟอกลมอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ว่าทำอย่างนี้อย่างนี้กับแล้วก็ ขมากรรมเจ้าเวเจ้ากรรมนายเวรอย่างเงี้ยปฏิบัติขยันปฏิบัติขยันเพียรบ่อยๆครับ
ค่ะ
ฮะ
แล้วปฏิบัติแล้วประมาณได้หนึ่งสัปดาห์แล้วนะ
หนึ่งสัปดาห์ครับ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่อยๆดีขึ้นครับรับสัมผัสได้ตัวเองว่าเออมันค่อยๆดีขึ้นจริงๆใจร้อนไม่ได้
อ่า
ถ้าใจร้อนหรือว่าเราคิด อยากให้มันหายเร็วมันเป็นไปไม่ได้แต่ว่า ต้องค่อยๆครับ
แล้ว
ต้องค่อยๆแล้วตั้งใจจริงๆจะรู้เองว่าเออมันค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นหรืออะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อ่าอะไรดีขึ้นบ้างไหนลองให้เพื่อนดูหน่อยสิมือยก
ร่างกายมือ
มือยกขึ้นดีขึ้นได้ไหม
ยกขึ้นประมาณนี้แต่ว่า เส้นข้างในพอเราจะจับอะไรเงี้ยตรงไหนที่มันตึงมันจะยอย จะเบาลงไปเราจะรู้ อ่า
ค่ะแล้วการเดินล่ะคะ
แต่การเดินกำลังขาก็มีมากขึ้นเรื่อย
ไหนไหนลองลองลองให้เพื่อนดูหน่อยมันเป็นยังไงแขนเป็นไงคะยกดีขึ้นไหมดีขึ้น
ๆดีครับ
ดีขึ้นนะ
ดีครับ
อ่าแล้วเดินนะคะ
เดินก็ดีขึ้นครับ
ไหนดูสิคะ อ่าเดินให้เพื่อนๆดูหน่อยนะอ่านะคะ นี่คือการปฏิบัติวิชา ธรรมะเปิดโลกกรรมบันดาลของหลวงพ่อดีนะคะหรือว่าพลังจิตพลังลมปราณ รักษาโรคให้ตัวเองเห็นไหมคะว่า โดยพึ่งพาตัวเองเขาเรียกว่าพึ่งพาตัวเองนะเพราะฉะนั้น ก็จะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นนะคะเพราะว่ามีการ สมาทานพระกรรมฐานเพราะว่า ตามหลักนะคะหลักของความเชื่อในพุทธศาสนาเนี่ยเขาจะให้เชื่อ สี่ข้อนะ หนึ่งเรื่องกรรม สิ่งที่เราเจอนะสมศักดิ์เป็นกรรม
ครับ
กรรมแปลว่าการกระทำในอดีตที่เราเคยทำมานะคะ ทำดีผลแล้วก็มีความสุขสุขภาพแข็งแรงมีทรัพย์บริบูรณ์นะอันนี้ก็คือผลผลที่ตอบเรา
ครับ
แต่เราก็มีทำบาปด้วยใช่ไหมอ่า
มีครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นการทำบาปอาจจะเป็น ในสมัยสงครามอาจจะมีการรบราฆ่าฟันอย่างเงี้ยนะคะมันก็เป็นการ ทำตามหน้าที่นะคะแต่ว่าเจ้ากรรมนายเวรเขาก็เขาก็โกรธแค้นนะเขาก็เลยมาทวงเอาชีวิตนะทำให้เราเจ็บป่วยหรือให้ทำเราเสียเงินเสียทรัพย์หมดตัวเลยใช่ไหม
ครับ
เออเอาทรัพย์เราหมดตัวแม้กระทั่งเอาชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือเรื่องโรคกรรมนะคะที่ ทานยาไม่หายนะคะ เพราะเจ้ากรรมนายเวรต้องการบุญนะคะอันนี้ก็เลยการฝึกพลังลมปราณเนี่ยก็เป็นการภาวนานะ ซึ่งเขาเรียกว่า แยกกายแยกจิตนะคะเป็นเข้าโพชฌงค์เจ็ดแล้วก็ส่งบุญให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะและเราก็ต้องขอขมาขออโหสิกรรมเขานะคะที่เราได้เคยทำร้ายเขาในอดีตนะคะแล้วก็แสดงธรรมให้เขาเข้าใจนะคะว่ามันจบไปแล้วนะอดีตนะปัจจุบันนี้สมศักดิ์ก็มาสร้างความดีนะมาปฏิบัติธรรมส่งบุญให้นะแล้วก็ต้องอโหสิกรรมให้กับสมศักดิ์นะสมศักดิ์จะได้
ครับ
หายป่วยไวๆนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีทรัพย์แล้วก็จะได้บวชเป็นพระภิกษุนะจะได้ช่วยเหลือผู้คนต่อไปนะคะซึ่งตรงนี้เจ้ากรรมนายเวรเขาได้ฟังธรรมแล้วเขาก็เข้าใจนะคะเขาก็เลยอโหสิกรรมให้นี่คือเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม อาการป่วยของสมศักดิ์ถึงดีขึ้นเร็วนะคะประมาณสัปดาห์เดียวนะคะแล้วเราก็จะมีการติดตามนะคะต่อไปเรื่อยๆนะคะว่าหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนอาการป่วยของสมศักดิ์จะหายไหมนะคะก็เชิญทุกท่านติดต่อติดตามในคลิปต่อไปนะคะ
ครับ
สมศักดิ์จะอยากจะบอกอะไรท่านผู้ชมไหมคะ
มา ถ้ามีถ้าป่วยแบบผมอยากมารักษามาครับ เรียนรู้ได้ด้วยและจะรู้ได้เองครับ
ค่ะ
แต่อยากให้มาครับ
ค่ะ ค่ะเพราะที่นี่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ
<laughs> ครับ
ที่พักก็ฟรีอาหารก็ฟรีนะ
มารักษาถ้ามีพี่เลี้ยงมาอยู่ด้วยยิ่งดีครับ
ค่ะ
ถ้าเบื่อคนป่วยไม่สะดวกช่วยตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ย มีพี่เลี้ยงมาก็จะดีครับ
ค่ะ
อ่า
ที่พักฟรีอาหารฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะเพราะว่า
อ่าครับ
พุทธรักษาตั้งชื่อมานะคะเพื่อมาช่วยรักษานะคะผู้ที่เจ็บป่วยด้วยโรคกรรม
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเจ้ากรรมนายเวรต้องการอย่างเดียวคือบุญเพราะฉะนั้นเราก็มาปฏิบัติธรรมส่งบุญนะให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันนี่คือเหตุผลของ หลัก หลักในการปฏิบัติธรรมเพื่อรักษาสุขภาพร่างกายตนเองให้หายเขาเรียกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะด้วยวิชา พลังจิตพลังลมปราณนะคะปฏิบัติแยกกายแยกจิตจนสามารถเข้าโพชฌงค์เจ็ด รักษานะแยกแยกกายแยกจิตเข้าโพชฌงค์เจ็ดซึ่งเป็นบุญมหาศาลแล้วก็ส่งบุญให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรมนายเวรก็รับได้นะคะก็อโหสิกรรมซึ่งกันและกันนี่แหละค่ะคือเอ่อ เอ่อการรักษาโดยใช้พุทธศาสตร์การแพทย์นะคะโดยการส่งบุญให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะทำให้ผู้ป่วยได้หายป่วยเร็วนะคะก็เชิญทุกท่านมาลองนะคะทดลองฝึกปฏิบัตินะเหมือนคุณสมศักดิ์นะ
ครับครับ
ค่ะและพิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะยังไม่ต้องเชื่อแม่ทิพย์นะให้พิสูจน์ด้วยตัวเองถ้ามันไม่ได้หายก็ไม่เสียอะไรเนาะแต่ถ้าวันนี้มันดีขึ้นแล้วมันหายขึ้นมานะคะก็จะ
ครับ
ทำให้ท่านทั้งหลายเนี่ยประหยัดในเรื่องทรัพย์นะไม่ต้องจ่ายไม่ต้องเสียเงินค่ารักษา แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขภาพจิตดีมีการเงินดีขึ้นนะคะค่ะขอเชิญทุกท่านมานะคะมาปฏิบัติธรรมที่นี่ค่ะพี่สุนีก็ยินดีที่จะช่วยเต็มที่นะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ